จะเลือกซื้อเบาะรองหลังรู้วิธีใช้ให้ได้ประสิทธิภาพหรือยัง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ เบาะรองหลังที่ผมใช้เนี่ย ที่ใช้อยู่ทุกวันครับ แต่เป็นเบาะรองหลังตรงนี้เลย อันเนี้ยด้านในจะเป็นยางพาราแท้ๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ความยืดหยุ่นโอเคมาก สามารถ support หลังได้ เลือกให้ดีก่อนซื้อนะครับ และก็ที่สำคัญการใช้เนี่ย ถ้าปวดหลังช่วงล่างใช่ไหม ให้เราเอาด้านเนี้ยด้านนูนๆเนี่ยวางกับพนักพิง และเราก็นั่ง เนี่ยกระเถิบไป ให้ติดอย่างนี้นะครับ ให้สะโพกของเราติดกับเบาะเลย แล้วก็เอนหลังแล้วเนี่ยทำงานสบาย สามารถ support หลังช่วงล่างได้ สามารถบรรเทาอาการปวดหลังช่วงล่างได้อย่างดีเลย แต่แต่ถ้าเกิดใครมีอาการปวดคอ บ่าไหล่เนี่ย หรือว่าการออฟฟิศซินโดรม ลองใช้วิธีนี้ เบาะตรงเนี้ยสามารถกลับได้กลับด้านได้ โดยใช้ด้านนูนเนี่ยตั้งไว้ด้านบน และสามารถผูกยึดให้เรียบร้อย ถ้าเราต้องการใช้นะครับ พอกลับเบาะเรียบร้อยแล้ว ให้เราวางและ นั่งเหมือนเดิม โดยการเอาสะโพกของเราเนี่ย ดันไปให้ติดเบาะ แล้วก็ยืดหลังนี้ครับ นั่งใช้ท่านี้เห็นไหมครับ เวลาเรากลับเบาะแล้วเนี่ย หลังเราเนี่ยจะตั้งตรงตามสรีระ ที่ถูกต้องนะครับ อย่างนี้เลย เวลาเราใช้งานไปทุกๆสามสิบถึงหกสิบนาทีเนี่ย เราก็สามารถยืดเส้นได้นะครับ ยืดเส้นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ครับ จะช่วยบรรเทาอาการปวดคอบ่าไหล่หรือออฟฟิศซินโดรมได้ ลองใช้ดูนะครับ ผมใช้เป็นประจำ ตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับ โรคออฟฟิศซินโดรมหายไปแบบปลิดทิ้งเลย ลองดูนะครับ นี่ผมใช้แบรนด์นี้ แบรนด์ ParaRaksa นะครับ